เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดสองเรา คอควายเข้านา คอคนถึงถัง คอลากาขวา งองูใจกล้า งองูใจกล้า ทอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ชอโชราที เราได้เจอคู่กัน หอหีบโสภา รอศาลาสวมพัน วอประตัก หุนหัน ทอทานเข้ามาลอง รอเณรไม่มอง อบุญโทนาค่ะ ทอผู้เฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ธอถุงแบกผล ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูฝากไว้ บอใบไม้พัดผม ปอปลาลากรง ผอผึ้งทำรัง ฮอนกฮูกตาโต
ไปได้ไงวะน่ะ